สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ วันนี้เสมอจันทร์ก็มาเที่ยวป่า ป่าแห่งนี้ก็เป็นป่าโบราณ คล้ายๆเขาเรียกว่าป่าที่ยังไม่ได้มีการ modify อย่างมากอะจ้ะ ก็นิดหน่อย modify ก็จะมี ยูคานี่แหละจ้ะเข้ามา modify แต่ก่อนก็เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของ ป่าหัวลิงนี่แหละจ้ะ อย่างนี้ก็ต้นหัวลิงนะจ๊ะที่อยู่บริเวณข้างๆอย่างนี้ข้างหลังนี่แหละจ้ะก็จะเป็นต้นหัวลิง ซึ่งก็จะอยู่บริเวณรอบๆนี้แหละจ้าก็เสมอจันทร์ก็จะมาพูดเรื่องอายคนนี่แหละจ้าเพราะว่าเป็นปัญหาสำคัญเป็นปัญหาหลักของคนส่วนใหญ่เลยนะจ๊ะคำว่าอายนี่ก็แยกหลายอย่างนะจ๊ะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปก็อีกอย่างหนึ่งอายก็เหมือนคำว่าจะทำแบบนั้นก็รู้สึกอายอะไรอย่างนี้ละจ้ะรู้สึกเขินไม่กล้าแสดงออกนี่ละจ้ะก็ทำให้เราเสียโอกาส คล้ายๆว่าโอกาสที่ผ่านเข้ามาเจอคนนี้หล่อสวยอยากคุยกับเขาแต่ก็ไม่กล้านี่แหละจ้ะอายคนก็ทำให้เราเสียประโยชน์มากมายจ้าก็ดูรอบๆไปเลยนะจ๊ะต้นบักหัวลิงจ้าป่าเก่าเป็นเจ้าของมาก่อนตัวนี้ก็จะเป็นป่ายูคาซึ่งมาจากเขาเรียกว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นจ้าอาริงาโต <laughs> จ้าดูไปรอบๆเลยจ้า อย่างเงี้ยนะจ๊ะก็จะเป็นป่าหัวลิงนะจ๊ะ อยู่ตรงหน้า ตรงฝั่งนี้เลยจ้า ก็ป่ารอบๆก็สวยงามมาก เมื่อเหนื่อยล้าก็จะเดินเข้าป่า อย่างนี้ก็เป็นต้นหัวลิงเลยจ้า ผลของหัวลิงก็เอาไปตำเมี่ยงกินได้จ้า ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่ป่าหัวลิงนะจ้าอันนี้ก็คือเจ้าของ ป่ามาก่อนเลยนะจ้านี่หัวลิงจ้าก็จะเป็นคล้ายๆว่า เป็นผลิตภัณฑ์นี้ละจ้าเขาเป็นเจ้าของ ป่าแถวนี้ละจ้าเพราะว่าเกิดมา นานแล้วจ้าก็ เหมือนกับว่า เป็นเจ้าของที่นี่ละจ้า ป่าหัวลิงเนี่ยก็ยังไม่มีใครโค่นล้มลงได้นอกจากรถ แมคโครรถเกรดนั่นแหละจ้า <laughs> ก็เมื่อฟื้นฟูตัวเองก็จะมีป่าหัวลิงขึ้นมาแบบนี้ละจ้านี่จ้า ดูใกล้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ต้นหัวลิงก็ยังไม่ออกผลนะจ๊ะยังไม่มี ลูกออกมา ก็ ประมาณอีก 2-3 เดือนนี่แหละจ้ะก็จะมีการออก ผลออกดอกนี่แหละจ้ะเป็นผลผลิตก็เอาไปตำเมี่ยงกินก็อร่อยดีจ้าก็ถือว่าเป็นอาหารจากธรรมชาติ แล้วก็เสมอจันจะพาไปดูอุ่มไม้หรือว่าพุ่มไม้นี่แหละจ้ะสมัยแต่ก่อนเคยมาเลี้ยงควายเนี่ยก็จะมานอน ปัดกวาดแล้วก็มีเสื่อแล้วก็เอาไปนอนใต้อุ่ม แล้วก็ปล่อยให้ควายเนี่ยกินหญ้าไปแล้วก็นอนฟังกระโหลงควายละจ้ะหรือว่ากระดิ่งที่ติดที่คอควายนะจ้ะ <laughs> เสมอจันก็มีดอกไม้ที่คอจ้ะ <laughs> จ้ะก็แล้วก็ฟังว่าถ้าไปไกลแล้วก็ค่อยออกจากอุ่มของเรานะจ๊ะไปดูที่อุ่มได้เลยจ้า ข้างหลังเสมอจันนี่ก็เป็นอุ่มนะจ๊ะก็เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเย็นสบายนั่นแหละจ้าแล้วเราก็สามารถเข้าไปนอนเล่นได้จ้า ก็เข้าไปดูอุ่มได้เลยจ้าเนี่ยแหละจ้าก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เข้าไปดูข้างในแล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปนอนได้พักผ่อนได้จ้า อย่างนี้เป็นข้างในนะจ๊ะ แต่ว่าเสมอจันจะให้ไปดูที่อุ่มที่ ข้างในเป็นกวงๆเลยจ้า ก่อนที่จะถึงอุ่มก็มานั่งพักผ่อนอิริยาบถนะจ๊ะต้นนี้ก็เป็นต้นกฐินนรงค์ซึ่งก็ได้ทำการถูกตัดออกไปแล้วเพื่อปรับปรุงสถานที่ของพื้นที่ที่เจ้าของพื้นที่ดินนะจ๊ะ แต่ว่าเสมอจันก็มีสิ่งให้ดูนะจ๊ะก็จะมีเห็ดจ้า อันนี้เป็นเห็ด เห็ดที่กินไม่ได้นะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะจ๊ะ อันตรายเอาไปกินอาจเป็นพิษได้จ้าเนี่ยเป็นเห็ดที่ กินไม่ได้จ้าเป็นแบบนี้จ้า ก็ไปดูที่อุ่มกันได้เลยจ้าคุยกันสนุกสนานธรรมชาติรักเราเรารักธรรมชาติเรื่องอายคน <laughs> เรื่องไม่กล้าแสดงออกนี่แหละจ้า ก็มาถึงแล้วจ้าข้างหลังนี้ก็คืออุ่มไม้นะจ๊ะที่จะเข้าไปคุยกันสนุกสนานนะจ๊ะสำหรับคนที่กลัวป่าหรือว่ากลัวว่ามาคนเดียวหรือว่ากลัวความ เหงาวังเวงนี่ก็จะกลัวนะจ๊ะแต่เสมอจันไม่กลัวจ้าเพราะเสมอจันทำใจได้ก็ไปสถานที่ต่างๆแล้วก็เข้าใจว่าสุดท้ายเราก็ได้อยู่แต่กับตัวเราเองนั่นแหละจ้าเหมือนจะมีสองคนอยู่กับเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรานอนหลับแล้วก็ฝันคนเดียวนะจ๊ะอาจจะฝันเห็นคนอื่นก็แล้วแต่แต่ว่า กินก็อิ่มอยู่คนเดียวอะไรนี่นะจ๊ะถ้าคนอื่นเขาไม่กินด้วยก็ไม่อิ่มจ้า ข้างหลังนี่ก็เป็นอุ่มที่สวยงามจ้ะไปคุยกันได้เลยจ้า ก็เป็นป่าสวยงามขนาดใหญ่ เป็นป่าโบราณนะจ๊ะ เนี่ยแหละจ้ะทางนี้ก็เข้าอุ่มนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ต้นไม้ข้างบนนี้ก็จะเป็นต้นไม้แบบว่ามีลูกเป็นไม้คล้ายๆว่าไม้เครือแต่ว่าไม่ใช่จ้ะ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าไปในอุ่มได้เลยจ้าก็เป็นกอ เป็นพุ่มนี่แหละจ้าภาษาไทยบอกว่าอย่างนี้จ้า ทางนี้ก็เล็กๆ แต่ว่าก็จะมีเศษขวดเศษอะไรนะจ๊ะ ที่ลอยเข้ามา สมัย น้ำท่วมนะจ๊ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็มาถึงอุ่มไม้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็เป็นพุ่มสวยงามก็ เรื่องราวที่คุยกันนะจ๊ะก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่คำว่าอายคนไม่กล้าแสดงออกนี่แหละจ้ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าอายคนเนี่ย เรื่องที่เราทำลงไปไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ชีวิตประจำวันเรื่องศักดิ์ศรีที่มากมายนะจ๊ะการที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าโอ๊ยอายคน ฉันทำใจไม่ได้ดอกพอมีเรื่อง คล้ายๆว่าเราโดนประเด็นดราม่าหรือว่าไปโดนเรื่องต่างๆนี่แหละจ้ะเราก็จะอายคนนี่แหละจ้ะสำคัญมากๆเลยคำว่าอายคนเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาสหลายๆสิ่งหลายอย่างหรือทำให้ชีวิตเราเกิดคล้ายๆว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ว่าทั้งดีทั้งกลางๆและไม่ดีนี่แหละจ้ะอันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะจ๊ะมะพร้าว นานแล้วตั้งแต่สมัยน้ำท่วมก็ดำ แล้วจะใกล้จะกลายเป็นดินไปแล้วจ้ะ ก็เรื่องราวของความไม่กล้าแสดงออกความพลาดโอกาสคำว่าอายคนนี่แหละจ้ะอย่างเช่นจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ก็อายคนจะแต่งตัวแบบนี้ก็อายคนจะทำแบบนั้นก็อายคนนะจ๊ะคำว่าอายคนนี้มันแรงมากนะจ๊ะเหมือนเสมอจันทร์สมัยแต่ก่อนเนี่ยทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ ก็พอมีเงินอยู่บ้างจ้ะอยากกินมะม่วงดองที่ใส่ถุงเขาซีลไว้อย่างดีละจ้ะก็ลูกละ5 บาทหรือ10 บาทนี่ละจ้ะ ก็เขาจะดองหวานนะจ๊ะน้ำก็จะออกไปสีเหลืองๆหน่อยก็ไม่กล้าไปซื้อกินจ้ะเพราะว่าอายนี่แหละจ้ะคำว่าอายเนี่ยก็คู่กับคนไทยถ้าเราละอายชั่วเกรงกลัวจะ เกรงกลัวต่อบาปนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการที่เราไม่กล้าทำบาปทำให้คนอื่นมีน้ำตาทำให้เสียหายทำให้เกิดการคับแค้นใจต่อคนอื่นหรือสิ่งรอบข้างหรือตัวเราเองนี่ก็ จัดได้ว่าเป็นบาปเหมือนกันจ้ะเพราะว่าโลกนี้เป็นก็สิ่งสมมุติเขาสมมุติว่าอันนี้คือดอกไม้อันนี้คือเสื้อผ้าเรียกเป็นเรียกชื่อนะจ๊ะสมมุติเอาแต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ ของเราเพราะว่า ความจริงอันสูงสุดของโลกใบนี้ก็คือประสบการณ์ของเรานั่นเองนั่นแหละจ้ะก็อย่างอายคนเนี่ยจะแก้ได้ด้วยวิธีไหนก็แก้ด้วยประสบการณ์การพบเจอการเสียโอกาสการพลาดต่างๆนี่แหละจ้ะเมื่อเราเจอเรื่องต่างๆเนี่ยคำว่า อายคนนี้มันก็จะเข้ามาจ้ะมันจะคาบเกี่ยวกันเส้นครึ่งกลางละจ้ะระหว่างดีกับไม่ดีนี่แหละจ้ะอายคนเนี่ยมันพลาดโอกาสหลายๆอย่าง เพราะว่า หลายๆสิ่งนี่แหละจ้ะอย่างเราทำลงไปเวลาเราโกรธขึ้นมาเนี่ยคำว่าอายคนนี่หายไปเลยจ้ะเพราะว่าความโกรธมันมาบดบังทำให้ คล้ายๆว่าเครียดนั่นแหละจ้าภาษาอีสานภาษาลาวนั่นแหละว่าเครียดก็คือไม่อายคนแล้วตอนนี้ฉันไม่สนใจฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้อย่างเดียวฉันจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวฉันจะอย่างนั้นมันก็กลายเป็นแบบเรื่องราวของมิจฉาชีพจะแทรกเข้ามานะจ๊ะเพราะว่าไม่ละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปแล้วจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างให้แต่ฉันครอบครัวฉันดีที่สุดแล้วก็มีคำถามและคำตอบอยู่ในตัวว่าคนอื่นเขาก็มีชีวิตเหมือนกันเขาก็เหมือนกันถ้าเขาได้มีอำนาจหรือว่าถ้าเขาได้ มาแบบนี้เขาก็สามารถที่จะเอาเปรียบคุณหรือว่าทำร้ายคุณได้มันก็สามารถคิดแบบนี้ได้เหมือนกันจ้ะเพราะว่าเราตอนเหมือนว่าเราเป็นคนโตและเป็นผู้ใหญ่เด็กตัวเล็กๆมาเราก็สามารถที่จะตะคอกเขาได้หรืออะไรได้เพราะว่าใช้กำลังหรือว่าใช้ความตัวใหญ่นี่แหละจ้ะใช้อำนาจนี่แหละจ้ะเรื่องราวของอายคนนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะจ๊ะก็สามารถแก้ได้ด้วยการประสบการณ์ชีวิตการตั้งใจการที่แบบว่าลุกขึ้น คล้ายๆว่าคิดว่าอุ้ยฉันเนี่ย จะต้องเสียโอกาสฉันจะต้อง พลาดโอกาสแล้วเพราะว่าอายคนนี่แหละมันทำให้ฉันเนี่ยชีวิตฉันน่ะไม่ประสบผลสำเร็จนี่แหละจ้าก็คุยกันสนุกสนานในอุ่มไม้นะจ้าถ้าเราจะทำเรื่องต่างๆถ้าเรามัวแต่อายเนี่ยก็ไม่ได้ทำสักทีจ้าอายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่ได้ลูกจ้า <laughs> เขาก็พูดกันมาเป็นข้อมาตั้งแต่โบราณกาลจ้ะเพราะว่ามันสับกันกะเพราะว่าคำว่าอายคนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของคนไทยบางส่วนเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าเหมือนกับมีความอายนี่มีลักษณะอมยิ้มหรือว่าแบบเอียงอายนี่แหละจ้ะแต่ว่ามันจะคาบเกี่ยวกันที่ว่าเราเสียโอกาสเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนั่นแหละจ้าก็พูดไม่ได้ครบทุกประเด็นหรอกจ้ะเพราะว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างก็มันก็จะมีคล้ายๆรายละเอียดปลีกย่อยอีกจ้ะเหมือนเขาบอกว่าให้คุณไปลองทำแบบนั้นซิแบบนี้ซิคือ เราถึงจะ ได้ลงมือทำแล้วเราถึงจะได้รู้นั่นแหละจ้าก็ ข้อความพูดไปก็เสมอจังก็ได้ยินก่อนแล้วต่างๆที่เกิดขึ้นในบนโลกของเรานี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะจ๊ะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิต คล้ายๆว่ารู้เท่าทัน ชีวิตได้จ้ะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าทักษะชีวิตนั่นแหละจ้าเพราะว่าถ้าเราสามารถมีทักษะชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเจอปัญหาต่างๆก็จะสามารถลดปัญหา คล้ายๆว่าลดความทุกข์ลดความ อารมณ์ความเครียดลงได้เลยจ้ะเหมือนเขาบอกว่าทุกปัญหามีทางออกไม่ใช่ว่าทุกทางออกมีแต่ปัญหานะจ้ะวันนี้ก็อยู่ที่ป่าอากาศดีแล้วก็ บรรยากาศมืดครึ้มเพราะว่าใบไม้คลุมลงมาจ้ะก็เจอกันในคลิปหน้าจ้ะมะพร้าวสบายดีจ้า